เฮ้ยเฮ้ย น้องหลง น้องหลง
เอาแล้วไงพี่ประตูไม่เขินแล้ว
เอาแล้ว ประตูโมโหแล้วเนี่ย ประตูใจเย็นประตู
พี่ประตู
ประตูใจเย็นประตู
พี่ค่อยๆคุยกัน
ค่อยคุยกันค่อยคุยกัน
เฮ้ย
สวัสดีพี่ FC วันนี้ข้าพา พี่ปลาทูไปหาพี่ยงใช่ไหมน้องหลงน้องหลงมา
ใช่ครับผม ก็สวัสดีพี่ FC ทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็เมื่อคืนเนี่ยพี่ปะทูเนี่ยเพิ่งเดินทางกลับมานะครับผมก็
ใช่
เขาเนี่ยเพิ่งเดินกลับมาทางถึงนะก็เขาเนี่ยได้พักพื้นตัวแล้วนะผมเนี่ยก็จะพาเขาเนี่ยมาเที่ยวหาพี่ยมนะครับผมรอบนั้นเนี่ยเขาก็ได้ไปที่บ้านเรานะพี่ ได้ไป ขอตังค์พี่ยมนะไปขอตังค์
เขามาขอตังค์เหรอน้องหลง
ใช่ครับแต่ผมเนี่ยไม่ให้น้องทาซานเนี่ยออกจากบ้านเลยนะเพราะพี่แฟรงค์สั่งเอาไว้
โดนทำร้ายเหรอ
ใช่ครับเหมือนว่าคล้ายๆว่าพี่ยมเนี่ยจะมาขอตังค์ คือถ้าขอไม่ได้นะเขาจะเอาตัวน้องทาซานกลับ
อ๋อ
คือผมยืนคุยกับเขานานมากเขาขอแต่ตังค์
อ๋อ
เขามากับเพื่อนเขา3 คน
สามคนเหรอ
ใช่แล้วเขาเหมือนเขาจะล้อเลียนพี่ปาทูด้วยนะ เอางี้พี่ๆเดี๋ยวเราจะไปดูว่า พวกพี่ยมเนี่ย
เราไม่เสียเวลาเราไปดีกว่า
ใช่
ไปกันดีกว่า
ไปครับ ก็ตอนนี้นะพี่ๆเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปเที่ยวหาพี่ยมกันเลย
ไปน้องหลง ไปเที่ยวหา
พี่ปาทูเนี่ย
พี่ยงเหรอน้องหลง
ใช่ ก็วันนั้นเนี่ย พี่ยมเนี่ยไปเที่ยวหาเราอยู่
อืม
แต่เหมือนว่าจะไปไม่ค่อยดีมาก เหมือนว่าไปขอตังค์ครับ
ผมเหมือนว่าไปขอตังค์
ใช่ครับ
ขอไม่ได้เขาจะทำร้ายเหรอ
เขาเนี่ยจะเหมือนจะเอาตัวน้องทาซานกลับ ผมก็ได้พูดคุยกับเขานี่คือยากมาก
อ๋อ
แล้วเขามีอาวุธมาด้วย
อืม
แต่พี่ประตูช่วงนี้เนี่ยพี่ยมเขาไม่เหมือนเดิมแล้วนะพี่
ใช่เหรอ
เหมือนว่าพี่ยมเนี่ยจะเป็นคนละคนนะ ผมหาเพื่อนด้วยนะผม แล้วเพื่อนเขาเนี่ยก็ ดูไม่ไว้ใจแม่เลย
วันนี้ ข้ามากับน้องหลง PPFC วันนี้น้อง Pim เขายังไม่ได้มาเดี๋ยว เขาจะกลับวันนี้แหละไม่รู้ว่าเขาจะถึง เมื่อไหร่
โยม
ที่ไหนน้องหลงที่นี่เหรอ พี่โยม
หาพี่ประตูมาเที่ยวหา
ก็ไม่ชอบไปตามเขาแล้วกันเดี๋ยวข้านั่งอยู่นี่ เดี๋ยวผมจะไปข้างหน้าก่อนเลย
เราลองเข้าไปดูในป่าก่อนก็ได้
ทางไหนน้องหลงทางนู้นเหรอ
ใช่
ที่นี่น้ำใสมากเลยน้องหลงเนาะ ที่นี่น้ำเย็นมากเลย นี่น้ำสวยมากเลย และ บรรยากาศดีมากเลย PFC
ไม่ดีนะ
วันนี้ข้ามากับน้องหลง ข้ากลัวน้องหลงโดนทำร้ายด้วยข้าก็ มาเป็นเพื่อนเขา ข้าก็มีอะไรข้าก็ช่วยน้องหลงได้ น้องหลงมันตัวเล็กยังเล็กอยู่
เพราะพี่ปะทูเนี่ยเขาก็ได้อยากมาเที่ยวด้วย หรือผมก็ได้เขาได้อยู่ดี ปกติเนี่ยมาเนี่ยเราจะเจอเขาตลอดเลย
ใช่เหรอน้องหลง
ใช่ นี่เรามาเนี่ย ถ้าเขาไม่นั่งเล่นตรงนี้ก็คือนั่งเล่นน้ำพุเลย
อ๋อ
พี่ยม
พี่ยงใช่ไหม
ลูกสาวเขาก็น้องดอกไม้
อ๋อน้องดอกไม้เหรอ
ใช่ เป็นลูกแท้ๆเขาเลย เหมือนว่าตอนนี้
นี่วันนี้มาหาพี่ยมไม่รู้ว่าพี่ยมจะอยู่ไหม พี่ยม
โยมพี่
พี่ยมอยู่ไหน เหมือนเขาไม่อยู่เลยน้องหลงพี่ยมเขาไปไหน
พี่โยมเขาจะไม่อยู่
วันนี้เรามาผิดวันมั้ง
เพราะปกติเนี่ยถ้าเรามาเนี่ยเราจะเจอตลอดเลย
เขาชอบอยู่บนต้นไม้เหรอ
เขาเนี่ยเขานั่งเล่นนี่เลย
อ๋อ พี่ยม
เขาจะนั่งเล่นกับเพื่อนเขา3 คน ผม ครับ พี่ประตูเรียก
ประตูเรียกอ่ะ เหยียบที่ พาลง
ว่าไงครับ
มาไงอยู่ไหน เจอยัง เอ้ยคือใครอ่ะน้องลง
ใช่ใช่ใช่ครับ เพื่อนของพี่โยมมา
อ๋อนี่คือเพื่อนของพี่ยมเหรอน้องหลง เฮ้ยเขาถือไม้ด้วยน้องหลง พี่ประตูระวังพี่ประตูระวังพี่ประตูระวัง เฮ้ยช่วยดิน้องหลงช่วยพี่ประตูก่อนเร็ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นพี่ประตูใจเย็นค่อยๆคุยกันก่อนแป๊บนึง
ใจเย็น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 
ใจเย็นครับ
ไอ้ตัวไหนเหรอที่มันจะเอาไก่
คุยกันก่อนนะคือตอนนี้ใจเย็นกันก่อน พี่ยมอยู่ไหมเอออันนี้อู้กะนึกสกุลดีกันเนี่ย ได้เลยไปละ
ใจเย็น
โอ้คนนั้นมันหน้าตามันคนติดยาเลย
ใช่เหมือนแบบ
เรียกว่าไงนะ
เนี่ยเป็นเพื่อนของ พี่ยมเนี่ย ไอ้สองคนนี้อ่ะ
อ๋อไอ้สองคนนี้ไอ้สองคนนี้
ใช่ที่มันไปบ้านเรา
มันไปทำร้าย
มันจะเหมือนว่าไปขอตังค์พี่แฟรงค์แล้ววันนั้นอ่ะพี่แฟรงค์ไม่อยู่พาเด็กๆเนี่ยไปเตะบอล
อ๋อ ไปเตะบอลอ๋อเนี่ยเหรอสองคนนี้เหรอ
มันไปขอมันเพราะมัน ขอไม่ได้แล้วมันจะเหมือนแค่
มันจะทำร้ายเหรอ
มันฟังภาษาไทยออกหรือเปล่า
ไม่รู้มันนะ
เฮ้ยเมื่อเขาติดยาเลยน้องลูก
อย่าไปล้อเขานะ เขาจริงนะพี่ มันฟังไม่รู้เรื่องอ่ะดูหน้าตาพวกมันรู้ เหมือนว่ามันเนี่ยไป เที่ยวหานะ
อืม
เหมือนว่าแต่มันจะไปฮะ มีบาเดียวแต่บอลเล่นในเลหานี่มั้ง เล่นในเลฟิจี
คุยดีๆคุยดีๆ
แต่ก็วิอาชอละเล่นในเต้น
คุยดีๆนั่งคุยดีๆก่อน
เล่นในเต้ เล่นในเต้นนะก็อ่อนนี่มั้ง
ทิ้งไม้ก่อนทิ้งไม้ก่อน
ได้อามีแหละได้หญ้านี่
เขาหัวเราะไอ้น้องนุ่ง
เขาหัวเราะพี่ปะทู ที่ชื่อปลาปะทู
อ๋อเหมือนแบบ หัวเราะเยอะเยอะใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่มันใช่
เรือลูกเรือฮะ
เออให้หาลูกเกวยมา เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่ปะทูจะทำอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย น้องหลง น้องหลง
เอาแล้วนะพี่ปะทูไม่โหด
เอาแล้ว ประตูโมโหแล้วเนี่ย ประตูใจเย็นประตู
พี่ปะทู ไม่ต้อง
ประตูใจเย็นประตู
พี่ค่อยๆคุยกัน
เขาค่อยคุยกันเขาค่อยคุยกัน
เฮ้ย
ใจเย็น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 
พี่ปะทูพอกันนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะพูดคุยกับมันเองพี่
ประตูพอก่อนประตูพอก่อน ประตูพอก่อนประตู จะคุยกับเขาก่อนใจเย็น
เฮ้ย
เขาเหมือนยอมไหมเนี่ยเขาเหมือนยอมแล้วยอมเราแล้ว
เฮ้ย อันนี้เขามา เดี๋ยวกันนี้เขามาพี่อันเนี้ยพี่ยมเนี่ย
พี่เนี่ยไปพี่เนี่ยไป
เหมือนว่ามัน
ยาปะทูยา
พี่ไปทูไม่ต้องอะเดี๋ยวค่อยๆพูดกับมันเนี่ยเดี๋ยวไม่รู้เรื่องเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยนั่นมันก็ได้
ใช่
เดี๋ยวให้มันค่อย
แล้วเขาค่อยกล่อมคุยดีๆกับเขา
เดี๋ยว ลองถามมันก่อนว่าพี่ยมเนี่ยอยู่ไหน
มันเป็นใครวะ
พวกมันเป็นเพื่อนของ พี่ยมนั่นแหละ เนี่ยที่พี่ยมไปมั่วก็เพราะพวกมันนั่นแหละ
นั่นดี
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ตัวนี้ เฮ้ย
ที่ข้าเสียศักดิ์มาเพื่ออะไร
เฮ้ย เออแต่กันนี่เขามา
ปลุกเขาดีๆดิเรียกเขาเรียกเขา
เฮ้ย แต่กันเลยอันนี้อู้ไปละ แล้วก็เราจอยอันนี้อู้พอ อ๋อเหมือนว่าคล้ายๆวันนี้พี่ยมเนี่ยไม่อยู่นะ
อ๋อพี่ยมเขาไม่อยู่เหรอ
ยิงข้าเสียหลักหลังมันเลย
ไม่อยู่ เหมือนพี่ปทูเนี่ยก็โกรธสุด
มันเรียกว่าไงนะ
ใช่
ๆอะไร เมื่อกี้มันบอกว่าไม่อยู่ ก็จู่ๆเนี่ยมันเนี่ยไอคนเนี้ยมันกระโดดถีบ
คนไหนคนนี้เหรอ
ในเมื่อมึงไม่บอกกู
ใช่มันกระโดดถีบ
อืม
พี่ปทู
ดูถูกว่าโกรธ
งั้นกูจะใช้มนต์ดำใส่พวกมึงแล้วกันนะ
ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้อง
ดูถูอย่าเลยอย่าทำร้ายเขาเลย ปล่อยเขาไปเถอะ เขาก็เหมือนคนแหละ
ข้าเข้าใจ
สงสารเขา
ให้พวกมันเดี๋ยวให้พวกมัน
ในเมื่อข้าจะมาคุยดีๆ แต่พวกมัน แล้วเจ้าหลงไปไหนล่ะ
อะไรนะครับ เรารอให้มัน อันนั้นเองก่อน
ไอ้สองคนนั้นมันอยู่ไหน
อันนี้มั้ตาเออดินี่มั้เดี๋ยว พี่โยมอ่ะพี่โยมอ่ะ
พี่จะมา
อันนี้เวลได้เลยพี่ละ
Udah klik, tidak bisa cuma ข้าให้เจ้าพูดอีกรอบนึง
มันพูดไม่รู้เรื่องเลย
มันพูดเหมือนไม่ชัดเลยน้องลง
ใช่
เขาเป็นคนอะไรอ่ะ
โอ้
ก็เลี่ยง
ก็เรื่องอ๋อ
แต่ มันพูดไม่ชัดอ่ะ ฟังไม่ค่อยออกเลยพี่
อืม
ไม่ว่าดิดาอันนี้ว่าเย่นี่มั้เย่มือจอยนี่ให้หาลูกเวฟื้นนะมั้ ผมก็ได้บอกมันนะว่าวันนี้เนี่ยผมพาเนี่ยพี่ปลาทูเนี่ยมาเที่ยวหาพี่ยม แบบจะมานั่งพูดคุยกัน เหมือนว่าไอ้คนเนี้ยจู่ๆมันมากระโดดถีบ
ใช่ไอคนนี้คนที่พวกนี้นะมาถีบ
พี่ปลาทูนะ พี่ปลาทูก็โกรธสุดเลย
ถีบไปสู่เขาก็มาโกรธ โกรธมากเลยอ่ะ
ไม่ตอนนี้เราอยากรู้ว่าพี่โยมมันอยู่ไหน
ข้าเพิ่งไปนั่งบำเพ็ญมาข้า เอาไงทำร้ายผู้อื่นมากนัก ในเมื่อข้ามาคุยดีๆ พระเจ้ากลับเข้ามาทำร้ายข้า
โอเค พี่ปลาทูก็ได้สั่งสอนไปสักหน่อยนะ
ทำไงดี
มัน ไม่รู้อ่ะ
เขามีพูดนะน้องหลงเนาะ
เพราะ มันก็ไม่อยู่อ่ะ เป็นอย่างนั้น
ผมจะหนีไปไหน
มันซื้อเลยไปแล้ว นี่ว่าดิดันซื้อเตมอแต่กันเนี่ยอุปแล้วอุปแล้วแต่ปัวก็
พี่จะบ้า
มันบอกไม่รู้นะมันไม่ยอมบอกเลยว่า พี่ยมเนี่ยอยู่ไหน
นั่นนะข้าจะทำให้เจ้าดูสักคนหนึ่งแล้วกันนะ
ไม่ต้องก็ได้เรา
เจ้าใครดีล่ะ
กลับบ้านก็ได้
แล้วก็คนดีกว่าใช่
เดี๋ยวไว้เรามาวันหลังก็ได้
ปล่อยเขาไปเถอะ
แล้วมันหัวเราะอะไร
มาทู
เอ้ยนี่ซื้อนี่มาแล้ว
เต้สุดท้ายที่อาจจะเป็นมัวเบ้เมียบอย เต้ซื้อ มึงบอกมาอยู่ไหน
ไม่ว่าแต่กันนี่หมอ เลอเอาได้เลยครับเลอในเลบอนเนี่ยอู้ไปแล้วแต่กันนี่
งอ
มันบอกไม่รู้
ไม่รู้นะ
มันเขาไม่รู้อ่ะน้องหลง ใช่ไหม
ถ้ามันปากแข็งก็
พวกมันไม่เจอเหรอ
เอาอย่างงี้พี่
หรือว่ายังไง
ในซื้อกระเต้มาเต้บะล่ะ ผมบอกว่ามันจะบอกแล้วไม่บอก ในซื้อเต้ก็
เฮ้ยพี่งาป่ะ
มันพูดเองนะ
เขาบอกยัง
หันกล้องให้พี่ประทูจัดการสักหน่อยหันกล้องหนี
อะไรพี่เหรอ
พี่ประทูจัดการเลยพี่
ไม่เคยบอกเลย
เอานะพี่ตอนนี้นะผมเนี่ยให้พี่ประทูเนี่ย ให้ได้
ให้พวกเจ้าพูดมา
อ่ะ
แต่ผมจะมาให้ดูนะครับผม
ใช่ดูไม่ได้
เจ้าพูดมาเลย ให้พวกเจ้าพูดมา
เขาเหมือนแบบเขาไม่ยอมพูดใช่ไหมน้องหลง
มันใช่มันเหมือนมันไม่ยอมพูดว่าพี่ยมเนี่ย
อืม
อยู่ไหน
ไม่ ไอ้ขันทรมานมันเป็นแบบนี้แหละ
มันเขาไม่พูดเนาะ
ใช่มัน
ปากแข็งมากใช่ใช่
มันปากแข็งมาก
เจ้าชายไม่เล่นข่าวไปแล้ว
พี่ประตูพอก่อนก็ได้
พอทุพอก่อนเถอะ
เดี๋ยวผมคุยเดี๋ยวไม่
ให้พวกเจ้าพูดมา
สงสารเขา
พี่ประตูเดี๋ยวผมคุยกับมันให้
อย่าทำร้ายเขาเลย
มันก็เลยไม่ก็ ดิดันน้ำมันเต้นมาอยู่กับเมื่อดับแล้วนะมันก็ เป็นเต้เพชรมีเหรอได้เฮกี่เฮพี่ชี้เย่เลย ผมเนี่ยได้คุยได้บอกมันนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้พี่ประตูปล่อยตัวนะว่า เราจะถามว่าพี่ยมเนี่ยจะมาตอนไหน ได้แกให้ชี้เย่เหรอ
อืม
ไอ้ตัวพวกนี้มันพูดภาษาไทยไม่เป็นเหรอ
ไม่
เหมือนเขาพูดไม่เป็นเนาะน้องลุงใช่ไหม
ไม่ แล้วพี่ยมมันก็ไปคบได้ไงเพื่อนมัน
ใช่
แต่คนนั้นข่าวมันลงไปแล้ว ถ้าตายก็ฝังนี่แหละข่าวมันที่เลือด
อืม
มันปากแข็งมากมันไม่ยอมบอก
นั่นก็ไม่เป็นไร
ไว้เรามาวันหลังก็ได้
งั้นเด็กข้าจะทำให้มันดูว่า ข้าจะให้มันกลัวจนตายกัน
เขาเหมือน
อยู่ที่พวกเจ้าจะยอมเปล่ามันอาจจะเป็นบ้าไปเลยก็ได้
มันไม่ต้องเลย
อย่าทำ
ไว้เรามาวันหลังนะเดี๋ยวมัน
อืม
เพื่ออาจ
เดี๋ยวเรามาวันหลังดีกว่าพี่ปะทู
เอามาละ
พูดอะไรนะ
เขาพูดอะไรน้องหลง
มันบอกว่า พี่ยมเนี่ย เดี๋ยวมันเริ่ม
เขายอมไหมเหรอ
ผมมันเริ่มจะใกล้บอกบ้าง
อ๋อ
เจ็บด้วยแล้วมันก็ต้องบอกแล้วนะพี่
เขาเหมือน เขาเหมือนแบบว่าจะใกล้บ่อใช่ไหม
อ้าว คือจัดดิ ต่อดิ นี่กู พูดอย่างข้าไม่ค่อยใจเรื่องเสือหลง
มันเหมือนมันเริ่มจะค่อยๆพูดพี่ยมออกมาแล้วแต่มันพูดไม่ชัดอ่ะ
เฮ้ยจงข้าก็ว่ามันอยู่ไม่ไกลแถวนี้หรอก
ผมว่านะพี่ถ้าพี่ปะทู
มันจะอยู่บนบ้านหรือเปล่า
ข้าคิดว่าน่าจะอยู่แถวนี้น้องหลง ไม่ไกลจากนี้หรอก
ผมว่านะพี่ยมเนี่ยต้องแอบอยู่สักไหนสักที่หนึ่งสักแถวหนึ่ง
ใช่เมืองเขาซ่อนไว้นะ
ใช่ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังเนี่ยเรามาอยู่ดีนะ
เดี๋ยววันหลัง เดี๋ยวเรามาอีกครั้ง ครั้งนี้
ครั้งนี้ก็
ก็ปล่อยเขาไปพี่ปลาทูอย่าทำร้ายเขามากเลย
แต่ข้าจะยิงข้าไม่รู้มันตายหรือเปล่า
ข้ากลัวเขาเจ็บมากกว่านี้
ไม่ใช่ ไม่มันยังดิ้นอยู่
เขาไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรหรอก
ข้า
มึนแค่มึนนิดหน่อย
ใช่ใช่
โดนตีแค่นั้นไม่ตาย
เรากลับกันดีกว่าพี่ปลาทู
พี่ประตูเรากลับกันเนี่ยบ่อยพวกมันอย่างนั้นแหละ
เดี๋ยววันหลัง
เดี๋ยววันหลังเนี่ยเราค่อยมาใหม่ก็ได้
ข้ามาอีกไม่ใช่มาอีกรอบหนึ่ง
คนนั้นไม่ตาย
ใช่
ไม่จริงเหรอ
พี่ประตูเดี๋ยวเราเนี่ยค่อยมาใหม่ก็ได้พี่
โอเคงั้นข้าจะไปตาม
แค่วันนี้ก็ถือว่าสั่งสอนมันไปก่อน
สั่งสอนเขาไปหน่อยใช่
ที่มันไม่ยอมพูดนะ
บางทีพวกเจ้ากลับไปก่อนเลยเดี๋ยวข้าตามไป
ได้
ได้สิ ไปน้องหลงเรากลับกันดีกว่า
ก็เดี๋ยวผมก็จะ ให้พี่ประตูเนี่ยอยู่ที่นี่ก่อนเลย
ใช่เดี๋ยว
ก็
น้องหลงข้าก็จะกลับแล้ว
เหมือนวันนี้นะ พี่ประตูเนี่ยจะมาคุยดีๆด้วยนะ ก็พี่ยมเนี่ยเป็นยังไงก็จะว่าคุยกับพี่ยม
พี่ปลาทูวันนี้เขามาคุยดีๆเนี่ย
ผมเนี่ยจะเป็นคนนี้
เขาไม่ยอมคุยดี
มันไม่เหมือนว่าจะเจอเพื่อนมัน แล้วเพื่อนมันนั่งทำตัวโคตรแย่นะ
ๆใช่เพื่อนเพื่อนแบบไม่น่าคบเลยนะน้องหลง
ใช่มันจู่ๆมัน
ใช่
มาถีบพี่ประตู
เหมือนแบบ เล่นนู่นเล่นนี่ใช่ไหม
เพื่อนเลย
ใช่
วันนี้นะพี่เดี๋ยวเราเนี่ยกลับกันก่อน แล้วก็เดี๋ยว
และใครชอบคลิปนี้
เขาเดี๋ยวเราค่อยกัน
ใครชอบคลิป นี้กดไลค์กดแชร์ให้ ผมและก็น้อง Pim ด้วยนะครับ และอย่าข้ามโฆษณา ครับผม วันนี้น้อง Pim เขาจะกลับวันนี้แหละ
ไปงั้นเรา
เรากลับกันดีกว่าปะ
ใช่เดี๋ยวพี่ประตูขึ้นมาแล้วครับ
โอเค